ต่อไป นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องของเรานะครับ ที่อยู่ที่ไป ถ้ามี งบประมาณเราไม่จำกัดนะ แต่ว่า ทำทานนี่กลัวกลัวความยากจน แต่จริงๆอัลลอฮ์บอกแล้วว่า ท่านให้ในเรื่องของผลบุญการทำบุญ
นะครับ ให้ผู้กระทบนะครับจากน้ำท่วมนะครับในพื้นที่นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ นะครับวันนี้นะครับเราพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเราจะเปิดรับบริจาคนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วม
นะครับมาบริจาคนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็มาบริจาคนะครับเพื่อพี่น้องเรานะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีนารา
ความบริสุทธิ์ใจ นะครับ ผลบุญเหล่านี้ที่ให้ ก็เราก็ไปรับในวันอาคิเราะห์ต่อไป เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับ บางคนนี้
ถึงมือนะครับผู้ประสบภัยนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ เรียนเชิญนะครับ ยะลานะครับและก็นราธิวาสนะครับเพื่อไปมอบสิ่งของนะครับที่เราได้รับการบริจาคมานะครับให้พี่น้องนะครับมานะครับอย่าบริจาคนะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้องเรานะครับที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับก็เรียนเชิญนะครับให้มานะครับบริจาคได้ที่
ได้อยู่ได้อยู่
ก็ ก็ฝากฝากทางทางทีมงานอุทกภัยนำไปบริจาคให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ยะลาด้วยนะครับ
ก็ ก็ขอบคุณ สภ.เบตง ตำรวจ ชุมชนทางพันที่มอบให้กับ
งานเรานะงานเรา